ได้ ให้น้อยไปหน่อย
ให้น้อยไปหน่อยเหรอครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้ได้ได้ได้ยังครับ หรือรอกด
ยังเลยยังไม่รู้ว่าได้ไม่ได้นี่เข้ายังไม่เข้า
อ๋อแล้วก็มารอกด
มารอกดดูลองปักสมุดดู
ได้หมื่นนึงเอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไร
ฮะ ก็ไปใช้หนี้เขาสิ
ใช้หนี้เขาเออ
เอทีเอ็มหมดอายุ
อายุแล้วลุงเหมือนของผมอ่ะอายุแล้วลุงไม่เปลี่ยน
จริงแล้ว ไอเปลี่ยนแบบนี้มัน
ทำบัตรใหม่ ไม่สามารถ แล้วเขาจะจะไปจะไปลงกระบ้อง
เอาไปจ่ายเข้าไปก่อนเด้อ
ไม่ถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตัดหม้อเลยนะเปิดตัวเลข แค่ละหมื่นห้าเหมือนเดิมนะ
ได้ไหมพี่ เข้า
เข้าใช่ไหม
คนเลยเนี่ย แปะแปะแปะไว้เลยไม่ต้องว่าเปิด ไม่เห็นแล้วน่ะ
ไม่เข้าไหม เข้า
เข้า
ก็อันอันท้ายเข้า
ได้ตังค์แล้วไม่เอาบัตรแล้ว
ใช่ค่ะ
เข้าใช่ไหม
ใช่
ทำตั้งแต่เปิดแล้ว
ได้แล้วเอาตังค์มาทำอะไรครับ
ไปซื้อยาฉีดเขา
ไปซื้อยาฉีดข้าว
ครับ
พอไหมหมื่นนึง
บ่อยบ่พอหรอก
ไม่พอนะ
บ่บ่บ่
ถ้าเป็นไปได้รัฐบาลอยากให้มากกว่านี้ไหม
โอ้ยอยากได้หลายกว่านี้พอแล้ว
อืม